จากข้อมูล เฟซบุ๊ก ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ จากภาพที่เพิ่งเป็นไวรัลสุดน่ารักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับภาพของลูกพะยูนซึ่งว่ายเกาะอยู่บนหลังเต่าตะหนุที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี หลังจากลูกพะยูนตัวดังกล่าวต้องใช้ชีวิตในทะเลเพียงลำพังมานานนับเดือน เพราะแม่ของมันได้ตายไปแล้วนั้นสำหรับวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางทะเลหน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานพบซากพะยูนน้อยเพศผู้ลอยตายบริเวณอ่าวสัตหีบหมู่สองตำบลสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดด้านชาวประมงในพื้นที่กล่าวว่าบริเวณหน้าอ่าวสัตหีบมักพบฝูงพะยูนเข้ามาหากินอาหารเป็นประจำเพราะบริเวณนั้นจะเป็นแหล่งอาหารของพะยูนมีหญ้าทะเลขึ้นจำนวนมาก ส่วนพะยูนที่พบนี้นับว่าเป็นพะยูนที่กำลังเติบโตน่าเสียดายที่ต้องมาตายซึ่งต้องรอการผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธรธำรงนาวัฒน์สวัสดิ์เล่าเรื่องราวชวนเศร้าของลูกพะยูนดงตาล ว่าดงตาลเป็นลูกพะยูนเพศผู้อาศัยอยู่ในอ่าวสัตหีบกับแม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ลูกอยู่ด้วยกันแสนสุขแต่มันไม่ยืนยาวเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแม่พะยูนได้ตายลงและได้เกยตื้นที่สัตหีบหลายคนเชื่อว่าแม่ของดวงตาล จะตายด้วยฝีมือของมนุษย์ ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวอย่างไรก็ดีพอจะทราบอยู่ว่าโอกาสที่ดวงตาลจะรอดชีวิตนั้นมีน้อยมากเนื่องจากดวงตาลยาวแค่เมตรเดียวยังไม่น่าจะหย่านมและอยู่เพียงลำพังโดยธรรมชาติที่โหดร้ายแต่หากจะไม่โหดเท่าฝีมือมนุษย์ที่อาจทำให้สาเหตุของแม่ดวงตาลได้ตายไปจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบของเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องน่าเศร้าคือตามรายงานของกรมทะเลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สัตหีบมีปลาพะยูนราวห้าตัวในเวลาหกเดือน ที่ผ่านมาได้มีปลาพะยูนตายไปสามตัวคงไม่ใช่เรื่องดีเลยสถานการณ์พะยูนที่สัตหีบกำลังวิกฤตถึงขั้นขีดสุดและหากเราไม่ทำอะไรเลยคำว่าจบบริบูรณ์อาจมาถึงอย่างแท้จริง